อุ้ยได้กินทุเรียนใต้แล้ว
มาหน่อยอุ้ยหอมหอมดมดมดม
หอมหอม อุ้ย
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 อ๋อ กรอบนอกนุ่มในเลยเนื้ออย่างนี้โอ้ยดูนี่เนื้อไก่ฉีกทุเรียนใต้นะทุกคนนะโลเท่าไหร่นะ
โลละ130
130 ลองชิมดู
130 เนื้อดีมากเลย
โอ้ย ให้จักคะแนนให้จักคะแนน
พันคะแนนเลย
ให้พันคะแนนเลยโอ้
อันนี้เรากินอยู่ที่อำเภอสวีชุมพรนะคะ
ถัดไปก็จะเป็นหลังสวนโอ้หลังสวนเยอะมากเหรอครับโอ้นี่แค่เริ่มต้น
เขาเรียกว่าเปิดต่อมน้ำย่อย
<laughs> นี่ครับอันนี้เป็นทุเรียนใต้นะทุกคนนะมีใครเคยกินทุเรียนใต้บ้างครับคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อย
ไทยแลนด์ฟินว้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
อันันี้ทุเรียนชุมพรเลยใช่ไหมคะโลเท่า
บ อุ้ย
แต่ว่ามีสุกลูกเดียว
ไหร่คะ อ๋อ สุกลูกเดียว อันนี้ลูกนี้เท่าไหร่คะ
โลละ 130
ชั่งให้ดูหน่อยได้ไหมคะ2 โล 2ประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่อำเภออะไรพี่
สวี
สวีอำเภอสวี
อันนี้อำเภอสวี
ทุเรียนชุมพร
รอยแรงรอยแรง
280
อุ้ยราคาไม่แพง
อุ้ยไม่แพงเลย
อุ้ย
แกะเลยไหมคะ
ทุกคนทุเรียนลูกนี้280 บาท
ขนาดเธอจับแต่เธอจับเมื่อกี้มันยัง
ลูกนี้2 กิโลนะคะ
2 กิโลใครว่าไม่แพงบ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อยอุ้ยหอมหอมดมดมดม
หอมหอม อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย ก็สีแสบแกะเลยค่ะอุ้ยได้กินทุเรียนใต้แล้ว
นี่แหละครับชอบเลยเขาชอบแบบ
ชอบแบบนี้ค่ะ
นี่ชอบแบบไม่เละเกิน
ชอบแบบไม่เละชอบแบบพอดีพอดี
โอ้เดี๋ยวมาดูเนื้อนะทุกคนนะทุเรียนใต้โอ้ย
ทุเรียนใต้ค่ะ
อุ้ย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 
อุ้ยเนื้อสวยเนื้อสวย
เดี๋ยวฟังนี่กันหลุ่นวะ
เอดีน่ากินบ่ได้ดอกแผ่ทุเรียนเธอกินน้ำชามากกินทุเรียนบ่ได้
บ่
บ้า แกะยาก
เขากันล้นเขากันล้น
มันแข็งไปหน่อยมันก็เลยจะแกะยากนะ
นี่ของอร่อยมักได้มายากๆแล้วสองคนนี้ลุ้นแบบไม่ได้มากเลย <laughs> วิดาวเหมาะกับเธอเลยเนี่ยไม่ชอบแบบเละๆเนี่ยเหมาะเลยเนี่ย
ใช่ ฉันชอบแบบกำลังดีอ๋อเนื้อไก่ฉีกเลยเหรอคะเนี่ย
โอ้ย อ๋อ
โอ้ย
หน่อยนึงโอ้แกะไม่สวยเลย
อุ้ยนี่นี่นี่มาเลย
เอาเอดีน่า เอน่าเอาก่อน
<laughs> เอน่าก่อนอุ้ย
นี่
ทุเรียนไต่ทุเรียนไต่
ซิมเลย
อุ้ย
แซ่บปะ
แซ่บ <laughs> นี่ไอ้ดาวมากแบบนี้เลยนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ละเอื้อยของอันใหญ่ๆของเอื้อย
กรอบปะ
แซ่บ
แซ่บ
รอยแรงรอยแรง
นี่ครับทุเรียนใต้นะครับเขาจะออกเดือนไหนบ้างนะครับ
เนี่ยออกเดือนนี้อยู่เนี่ย
อ๋อนี่เป็นช่วงนี้เลยเดือนสิงหาคม
ใช่จะหมดแล้ว
นี่นี่
มา
มาลองชิมดูโอ้ผู้นี้กินบ่ปากว่าจ๋าเลยวะอุ้ยโอ้ข้างในมันก็นุ่มนะ
ใช่กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในเลยเนื้ออย่างนี้โอ้โหดู
อุ้ยเนื้อไก่ฉีก
อุ้ยเนื้อไก่ฉีกนี่นี่
จะแกะยากหน่อย
โอ้มาถึงภาคใต้แล้วต้อง ฟินวะ
เนื้อดีมากเลย
เฮ้ยไอ้หน้ามากวะ
เราชอบแบบนี้
โอ้ ของแท้เว้ยวันนี้ <laughs> สมอยากวะ
เคยดูอยู่ตอนไปรีวิวทุเรียนอยู่
โอ้แสดงว่าพี่ดูคลิปทุเรียนกัมพูชาด้วยเหรอ
ดู เนี่ยดูน้องดาไปดูบ่อย
โอ้ขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ
ไปกินอาหารพม่าอะไรเนี่ยดูอยู่
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ อุ้ยแล้วดูเนื้อ นี่เนื้อไก่ฉีกทุเรียนใต้นะทุกคนนะโลเท่าไหร่นะ
โลละ130
130 อันนี้อยู่ที่ชุมพรนะครับโลละ130นะทุกคนนะ
130 ใช่ อันนี้อำเภอสวี
ทุเรียนไม่ได้ชุบน้ำยามันจะสุกไม่ค่อยเสมอ
อ๋อนี่ ปอด
จัดเลยไอ้น่ะเอา
อ่ะโอ้โห <laughs> เอาอันใหญ่ <laughs>
ผู้ใดกินหลายผู้นั้นจ่ายเด้อ
เราความรู้สึกแน่เป็นไดเดี๋ยวมากินทุเรียนไทย
ตื่นเต้นแล้วมันก็แสบ
มันก็แซ่บบ่โอ้ย
บ่ มักบ่ให้จักคะแนนให้จักคะแนน
เม็ดนิดเดียวนะเม็ดดูสิ
ห้ามคะแนนเลย
ให้1,000 คะแนนเลยโอ้
เม็ดน้อย
เออเม็ดเล็กจริงด้วยนี่เห็นไหม
คือทุกคนถ้าใครมาใต้ช่วงนี้นะทุเรียนใต้ต้องมาลองเลยค่ะทุกคนเพราะว่ากำลังออก
ใช่ครับ อยู่เต็มสองข้างทางเลยนะ
ใช่อันนี้เรากินอยู่ที่อำเภอสวีชุมพรนะคะ
ถัดไปก็จะเป็นหลังสวน
แม่นแล้ว
โอ้หลังสวนเยอะมากเหรอครับโอ้โห
แสดงว่าขี้ไปอีกเขาก็สิได้กินอีกละคือ
<laughs> โอ้นี่แค่เริ่มต้น
เขาเรียกว่าเปิดต่อมน้ำย่อย
<laughs> นี่ครับอันนี้เป็นทุเรียนนะครับเนี่ยหมอนทองเป็นทุเรียนใต้นะทุกคนนะมีใครเคยกินทุเรียนใต้บ้างครับคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อย
เห็นปะคะขนาดกินทุเรียนปากดาวฟินเวอร์กันยังงามนะคะเพราะว่าใส่ลิปฟินเวอร์ค่ะนี่มีทั้งหมด7สีนะคะเนื้อบางเบาทาแล้วไม่ตกร่องไม่เป็นขุยที่สำคัญกันน้ำค่ะลิปฟินเวอร์กันอีหลีค่ะ
กันจริงไหม เดี๋ยวฉีดให้ดูเลยกันน้ำจริงไหม
ฉีดเบิงเลย
นี่
นี่
เฮ้ยเห็นไหมนี่ยิ่งโดนน้ำยิ่งสวยนะ
ใช่แล้วสาวๆใครอยากปากสวยสั่งซื้อได้นะคะ1แท่งในราคา159 บาทค่ะใครสั่งในไทยตอนนี้มีโปรโมชั่นสั่ง2แท่งส่งฟรีค่ะไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้นะคะส่วนวิธีการสั่งซื้อ
ส่งฟรี
<laughs> พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวซับให้ดูค่ะ
เฮ้ย
สียังสวยอยู่เลยค่ะทุกคนจ้าผู้ใดอยากปากสวยปากงามสั่งซื้อได้เด้อลิปฟินเวอร์ค่ะลิปที่ดาวใช้เองทุกวันเลยใส่สมือนี่อะ
ไม่ชอบเนื้อมันนะ
จ่ายเงินเพิ่นนะ
โอ้กินจนอันนี้เบิร์ดเลยพวกนี้แซ่บปะ
ป้า
แซ่บ
ถึกใจนะ
ป้า สู่คักค่ะ
ไม่จากไหนแต่กินทุเรียนแล้ว
แต่
อยากกินอีก <laughs> อยากกินอีกแล้วเดี๋ยวเขาไปหลังสวน
280ใช่ไหมคะ
ไปอีกมื้อนี้
แม่น้ำเพื่อทัดไปไปปะ
อีกมันวะ
นี่
จ้ากินทุเรียนอย่างนี้แล้วให้ไปต่อสวนมาอีกบ่
ฮะ ป้าเธอสิกินแต่ทุเรียนซะบอก
<laughs>
แม่ลุงว่าน่ะ
อยากไปวะ นี
เฮาลดหุ่นอยู่เฮากินหลายบ่ได้ดอก
่ <laughs> อันนี้ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ รอยแรงรอยแรง
แซ่บปะ แซ่บ <laughs> อยากกินอีกอยู่ป่ะ
กินอิ่ม
น่าอยากกินอีก
ถ้าอยากกินอีกต้องขอบคุณพี่ดาวแบบเป็นเอียงเกาะ
ขอบใจ
เอียงเกาะแบบพี่ไม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครมาแถวชุมพรนะคะ หรือมาเส้นทางนี้นะคะแวะกินได้นะคะทุกคนค่ะมีเยอะเลยแถวนี้
ใช่
ไปอิ่มแล้วเดินทางได้บ๊ายบาย